วันนี้หมูกรอบนะครับ ใช้เป็นวิธี ผึ่งแดดแล้วนำมาทอดนะครับ อันนี้ไม่ได้อบนะฮะ ส่วนพริกแห้งนะครับ ก็นำมาตัดเป็นเฉียงๆนะครับแล้วก็จะมีกระเทียมสับแบบหยาบๆหมูกรอบหั่นชิ้นพอดีคำหรือว่าตามชอบเลยนะฮะ วันนี้เน้นหมูกรอบนะครับ น้ำหนักหมูกรอบหลังทอด 200 กรัม นี่นะฮะฉ่ำๆอย่างนี้นะครับ ไม่แห้งนะฮะกรอบนอกนุ่มในนะฮะสำหรับหมูกรอบอร่อยมากๆเราจะปรุงรสชาติลงไปที่คะน้าเลยนะฮะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชา ผงชูรส ปลายช้อนชาหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าไม่ทาน ตามด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา นำกระทะตั้งเตาเปิดไฟเติมน้ำมันนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับ ลงไปกระเทียมสับแบบหยาบๆลงไปนะฮะประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกแห้งหั่นเฉียง 10 เม็ด ผัดกระเทียมกับพริกให้มีกลิ่นหอม ประมาณนี้นะครับ เราก็ลงเป็นคะน้าที่ปรุงรสชาติไว้นะฮะลงไปทั้งหมดเลย คะน้าก็200 กรัมนะครับเท่ากับหมูกรอบเลยนะครับเน้นๆไปเลยวันนี้ ผัดคะน้าให้พอสลด ไม่ต้องให้ช้ำมากนะครับ ให้คะน้ายังกรอบๆอยู่เลยนะครับ ลงเป็นน้ำซุปหรือว่าน้ำเปล่า 100 ml ผัดซ้ำให้เข้ากัน แป๊บเดียวพอนะครับ เราก็มาลงเป็นหมูกรอบของเราลงไปเลย ผัดซ้ำให้รสชาติเข้ากันกับตัวหมูกรอบนะครับให้นัวเข้ากันเลยนะฮะ อย่าผัดนานนะครับเดี๋ยวหมูกรอบจะไม่กรอบนะฮะ ใช้เป็นไฟแรงเต็มที่ในการผัด คะน้าจะได้ไม่ช้ำมากนะครับ สูตรนี้เชฟชาติจะไม่ใส่น้ำมันงานะครับหรือว่าใครจะใส่ก็ได้นะครับลงเป็นแป้งมันนิดหน่อยพอครับให้รสชาติพอเกาะที่ตัวผักและตัวหมูกรอบของเรานะครับผัดซ้ำใช้เป็นวิธีโยกกระทะก็ได้นะครับ กลิ่นหมูกรอบกลิ่นพริกแห้งหอมมากๆเลยครับ รับรองว่าเมนูนี้เปลืองข้าวแน่นอนครับ เท่านี้ก็ได้นะฮะไปจัดลงจานพร้อมรับประทาน สูตรหมูกรอบนะครับเชฟชาติก็ทำให้ชมหลายสูตรแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรอบสูตรผึ่งแดด ทำให้ชมไว้หลายสูตรนะครับกลับไปชมคลิปเก่าได้ นี่นะครับหน้าตาหมูกรอบช้ำๆอย่าผัดผักให้ช้ำจนเกินไปก็ฝากลองนำไปทำทานดูนะครับ EP ของลาไปก่อน สวัสดีครับ
Look at all the good things.